วิธีทำวิดีโอแทรก สาม ช่องเรียงกันแบบนี้ใน CapCut ทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ก็ให้เราเข้ามาในแอป CapCut นะคะ จากนั้นกดที่โปรเจกต์
ใหม่
จากนั้นเพื่อนๆก็ทำการเลือกคลิปวิดีโอ สาม คลิปนะคะ ที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะ พอได้คลิป สาม คลิปแล้วนะคะ ให้กดคำว่า collage ค่ะ จากนั้นเราจะมาเลือก layout หรือว่าการจัดวางคลิปวิดีโอกันค่ะ ตามตัวอย่างในคลิปเกียร์จะเลือกเป็นอันแรกเลยนะคะ พอเลือกเสร็จแล้วจากนั้นเรามาปรับอัตราส่วนกันค่ะ กดที่อัตราส่วนนะ แล้วก็กดที่สัญลักษณ์รูป TikTok ค่ะ จะเป็นอัตราส่วนคลิป เก้าต่อ สิบหก ซึ่งจะเป็นขนาดมาตรฐานสำหรับคลิปแนวตั้งค่ะ พอปรับเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดที่รูปกรรไกรแก้ไขเพิ่มเติม พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถมาปรับความยาวคลิปวิดีโอได้เพิ่มเติมนะคะ ให้มาที่ภาพซ้อนค่ะ พอกดภาพซ้อนแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าแต่ละคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะมีความยาวไม่เท่ากัน ตรงนี้ก็สามารถตัดแต่งเพื่อให้คลิปเนี่ยมันจบพร้อมกันได้เลยค่ะ พอทุกคลิปมันจบพร้อมกันแล้วนะ เราก็สามารถกดส่งออกเพื่อนำคลิปไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในโบนัสที่เกียร์สอนในคอร์สตัดต่อคลิปสั้นค่ะสำหรับใครที่วันนี้ใช้ CapCut นะคะในการตัดต่ออยู่แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่ามันใช้ไม่คุ้ม เพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่รู้เครื่องมือบางอย่าง อาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยลูกเล่นต่างๆ มันทำยังไงนะคะ เกียร์ก็รวบรวมมาให้แล้ว ก็สามารถทักเข้ามาเพื่อสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ และการตัดต่อคลิปของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป